สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมในช่วงย่ำแรงคำๆนะครับน้องเฮากะสิมาสรุปเลขล่างให้เพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับเลขล่างของเฮานะครับผมก็จับคู่ให้เพื่อนๆไปนะครับผมเป็นคู่ชุดเต็มเนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างกับเป็นคู่24คู่นะครับเนาะ24คู่ก็คือหลัก10เป็น4ตัวหลักหน่วยนั่น6ตัวตามที่จริงแล้วนะครับในหลัก10หลักหน่วยในงวดนี้นะครับ นี่นะครับหลัก10หลักหน่วยในงวดนี้นะครับเนาะเฮาเทียบชน3สูตรนะครับก็คือสูตรที่1สูตรที่2และก็สูตรที่3เอาเทียบชนกัน3สูตรนี้เลยนะครับเนาะพอเทียบชนกันมาแล้วนะครับเลข3สูตรนี้ มันชนกันอยู่ นะครับมันชนกันที่นะครับเนาะมันชนกันที่2ตัว นะครับชนกัน2ตัวก็คือ2กับ4 2กับ4นะครับแต่ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ถ้าเอามาเทียบนะครับถ้าเทียบชนเนาะนะครับถ้าเทียบชนตัวนี้นะครับเทียบชน2สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาเทียบชน2สูตรนี้ได้7ตัวนะครับ เข้าแล้วสูตรที่หามาเทียบเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับหลัก10ตัวนี้แต่ว่าคันตัวนี้เทียบชนกัน2สูตรมันก็สิได้2นะครับมี2 3บ่มีนะครับก็จะมี4มี5มี6นะครับ มี6มี6บ่มีนะครับเนาะนะครับมันจะได้2 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 6ได้6ตัวนะครับนี่นะครับที่ตัวมันชน2สูตรที่เขาเขียนเป็นเครื่องนี้เนาะนะครับแล้ววันที่นี่ในงวดที่ผ่านมาได้หลายกว่านี้นะครับงวดที่ผ่านมาได้ถึง7ตัวนะครับ แล้ววันนี้มันได้หลายโพดนะครับเขาก็เลยเอาสูตรหาตัวนี้มาเทียบในงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับบานนี้ถ้าเข้าตัวนี้มาเทียบนะครับ2 4 5 7 8 9 2สูตรในชนเนาะนะครับ2 0 0 1 2 3 4ในตัวนี้นะครับบานนี้ตัวที่มันชนนะครับเนาะมันจะชน4ตัวที่1 5นี่บ่มี7บ่มี8กับบ่มี9กับบ่มีนะครับมันก็จะชนไปที่เลข2กับเลข4นะครับ2ตัวนะครับชนกับ2กับ4คือเก่านะครับแล้วบานที่นี่ชน2กับ4ที่เขาแต้มสีนี่คือมันชนมาทั้งหมด3สูตรเข้ากันเลย เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง0กับ1เพราะว่า0กับ1ตัวนี้ มันมาชนตัวนี้นะครับอันนี้คือหลัก10 3ตัวนะครับสูตรนี้ก็เดินดีแต่ว่างวดนี้มันบ่ชน นะครับมันไม่ชนในเลขตัวนี้นะครับ มันไม่ชนนะครับแต่มันชนอยู่ชน8นะครับมันชน8นะครับชน8ถ้าตัวนี้นะครับชน8 8ใน2สูตรแต่ว่าอยู่ใน5ตัวนี่มันไม่มี8นะครับ ตัวที่มันมีก็คือมี0กับ1นะครับ0กับ1นะครับใน5ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวนี้8ตัวนี้ก็จะมาชนตัวนี้นะครับ0กับ1จะมาชนตัวนี้นะครับแต่มันก็ชนตัวนี้ด้วย0กับ1นะครับเพราะว่าสูตรนี้มันก็ชน8ด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะเป็นเลขที่เป็นคนละสูตรนะครับคนละสูตรเข้ากับที่จับเอาสูตรนี้เป็นหลักนะครับสูตรนี้เป็นหลัก นะครับเข้าเลยเพิ่มมา0กับ1นะครับ0กับ1ที่เราเพิ่มมานะครับเนาะ0กับ1นะครับเพราะว่ามันชนในสูตรที่2นี่นะครับเนาะนะครับที่จริงชน2กับ4นะครับสำหรับเลขหลัก10นะครับเข้าก็ได้จับมาเป็นเลข4ตัว0 1 2 4นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันชน2สูตรนี้ก็คือเลข8นะครับ นะครับมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่มันชนเลข8เนาะนะครับเนาะก็คือ8ตัวนี้ก็จะเป็น801เลยนะครับ801 801ตัวนี้ นะครับตัวนี้มันชนมากับ2กับ4นะครับเนาะ2กับ4เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ตัวนี้2กับ4ตัวนี้ก็801ก็เป็น5ตัวพอดีนะครับเป็น5ตัวนะครับเอาตัวนี้นะครับเนาะสำหรับในเลขหลัก10นะครับหลัก10ตัวนี้นะครับเนาะมันค่อนข้างที่4นะครับเนาะนะครับมันจะมี2อย่างก็คือสูตร8ตัวสูตร5ตัวแล้วก็สูตร3ตัวนะครับ ในเลขตัวนี้นะครับเนาะแต่ว่าเลข1นี่ก็ไม่ชนกันทั้งหมดเลข0ก็ไม่ชนทั้งหมด8ก็ไม่ชนทั้งหมดนะครับ มันก็เลยเป็นเลข2อย่างเอานะครับผมเท่ากันได้มาออกมาเป็น4ตัวนี่แหละเอาเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็น8นะครับ เท่าสีมาจับหลักหน่วยนะครับเนาะ0 1 2 4 8นะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะในหลัก10ต่อไปนะครับเท่าสีไปเบิ้งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือเลขหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้ นะครับ เท่ากะนะครับเนาะจับออกมาแล้วได้เลขไปที่6ตัว0 1 4 5 6 8งวดที่ผ่านมาก็ได้6ตัวงวดนี้ก็ได้6ตัวคือเก่านะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้า1นะครับเข้า1เลยนะครับเนาะนะครับแล้ววันนี้งวดนี้ได้6ตัวนี่มันหลายตัวนะครับเขาจะมาจับตัวเด่นนะครับเขาจับตัวเด่นให้มันเพื่อนโดยเขาใส่เลข เด่นนะครับใช้เลขเด่นล่างนะครับใช้เลขเด่นล่าง4สูตรนะครับ นี่คือเขาใส่เลขเด่นล่าง4สูตรนะครับตัวนี้เนาะนี่ครับนี่คือหลักหน่วยนะครับ เด่นล่าง4สูตร นะครับเลข4สูตรในชนกันตัวเดียวนะครับสูตรที่1มี4ตัวสูตรที่2มี4ตัวสูตรที่3มี4ตัวสูตรที่4ก็มี4ตัว นะครับ เลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะในเลขสูตรที่ตัวนี้นะครับเนาะสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่1เนี่ยเป็นเลขเด่นล่าง4ตัวไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกก็คือตัวนี้เขาเอาสูตรอื่นๆนี่มาเทียบนะครับสูตรอื่นๆมาเทียบมันก็ชนไปที่เลข6ได้6ตัวเดียวนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับในเลข6นะครับ ก็บ่แม่นเลขก็แม่นหลักหน่วยหรอกมันเป็นเลขเด่นนะครับเลขเด่น4ตัว4สูตรเนาะถ้าเขาเอาเลข6ตัวนี้มาเทียบนะครับบัดนะครับเราได้เด่นมาแล้วคือเลข6ชน6ตัวเดียวเลขเด่นนะครับเนาะ นะครับถ้าเขาเอาเลข6มาเทียบนะครับถ้าเลข2หลักเนี่ยนะครับเลข2หลักนี้ มันจะมีเลข6อยู่เฉพาะหลักหน่วยนี่นะครับเนาะเขาแต้มสีไว้นะครับ อันนี้ไม่มี6นะครับตัวนี้มี6ตัวเดียวนะครับ ในเลขเด่นนะครับเนาะในเลขเด่น4ตัว4สูตรนะครับนี่นะครับ69 6930นี่คือเลขเด่นล่าง4ตัวไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกมันก็ชน6เนี่ยนะครับชน6นะครับชน6ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันเด่น6มานะครับในหลักหน่วยเด่น6นะครับในเลขเด่นนะครับเด่นมาเลข6ชนหลักหน่วย ไม่มี6อยู่ในหลัก10นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะเลข6ตัวนี้นะครับมันจะมาหลักหน่วยหรือไม่ นะครับเฮาก็เลยเอาสูตรนี้มาเทียบนะครับเอาสูตรนี้มาเทียบ ก็คือเป็นสูตรนะครับเนาะเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง 2สูตรชนแล้วมานะครับ ที่เราเอามาเทียบกับเลข6ตัวนี้ ในงวดนี้นะครับ ในเลขเด่นบนในเด่นล่าง2ตัว เด่นล่างเด่นหน่วยล่าง2สูตรชนนะครับเนาะก็คือตัวนี้หน่วยล่าง2สูตรเอามาเทียบชนนะครับเนาะก็คือตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็คือสูตรเอามาชน2สูตรนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับสูตรที่1 3ตัวสูตรที่2 2ตัวเอามาเทียบชนนะครับ งวดนี้ชน2ตัวชน6กับ7 7มานะครับ งวดต่อมาชนตัวเดียวชน0 0มาหลักหน่วยชน2 2มาหลักหน่วย ชน1 1มาหลักหน่วย ชน9ชน9กับ0 9มาหลักหน่วยงวดนี้ได้2ตัวเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี่นะครับชน1ชน1 1มาหลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมานี่นะครับสูตรที่1 3ตัวสูตรที่2 2ตัวชน6นะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่นะครับเขาวาง6ไว้หลักหน่วยเลยนะครับนี่คือเป็น6ในหลักหน่วยอันนี้เป็นหลักหน่วยทั้งหมดนะครับชน6นะครับถ้าชน6นะครับเนาะมันก็จะเข้ากันกับตัวนี้ นะครับมันจะเข้ากันกับเลข6ตัวนี้นะครับเนาะ ก็คือเลข6ตัวนี้ก็จะอยู่หลักหน่วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลักหน่วย ตัวนี้เป็นหลักหน่วยโดยตรงนะครับตัวนี้ก็เป็นหลักหน่วยโดยตรงนะครับแต่ว่าเลขเด่น4สูตรนี่มันเป็นเลขเด่นมันไม่ใช่หลักหน่วยและหลักสิบ นะครับแล้วมันเอามาจับแล้วมันเด่นไปที่หลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น ในหลักหน่วยตัวนี้เขาสีว่างเป็นเลข6ในเลขตัวนี้นะครับนะ ในเลขตัวนี้เราก็จะจับเอาทั้งหมดเลยเอามาคู่กับ6นะครับ0 6 1 6 2 6 4 6 8 6นะครับ ในเลขหลักหน่วยนะครับล่างเด่นไปที่เลข6ครับเนาะ เด่น6วิ่ง6เลยนะครับเนาะสำหรับหลักเลขล่างถ้า6ตัวนี้นะครับเนาะนะครับมันก็จะเป็นนะครับ0 6 1 6นะครับแล้วก็8 6นี่คือหลัก10สูตร3ตัวเลี้ยวบานที่นี่สูตรหลัก10สูตรนะครับ สูตร8ตัวของเรานะครับแล้วก็สูตร5ตัวชนกันมา2ตัวก็คือ2ก็จะได้2 6แล้วก็4 2ตัวนะครับ เลขก็จะมีอยู่5คู่นี้นะครับ5คู่นี้นะครับทั้งหมด5คู่เลี้ยวบานในแต้มร่วมของเราในงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต้มรวมนะครับเนาะ นี่นะครับแต้มร่วมของเราในงวดที่ผ่านมานะครับเนี่ยเด่นล่างไม่มานะครับแต่ว่าคู่ชุดตัวเขาจับมาในส่วนสรุปนี่นะครับก็ได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาจับตามแต้มนะครับแต้มงวดที่ผ่านมาได้2 3 4 6 8 2 3 4 6 8ก็มาที่แต้ม3นะครับ2 1 2 1เข้าที่แต้ม3นะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับในงวดนี้นะครับในแต้มร่วมนะครับเขาจับออกมาแล้วนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับ2สูตรชนนะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่3แต้มงวดนี้ได้6 7 9 1 2 6 7 9 1 2นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับในแต้มนะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี้เฮาเสียเอาแต้มตัวนี้มาจับนะครับเนาะ6 7 9 1 2นะครับ นะครับแต้มร่วมนะครับเนาะแต้มรวม6 7 6 7 9 1 2นะครับ นี่นะครับเนาะเข้ากับชิมาจำเลยนะครับ06นี่เข้า6แต้มนะครับ06เข้า6แต้มนะครับ06ตัวที่1นะครับเข้า6แต้ม นะครับ16เข้า7แต้ม นะครับ8 6 4แต้มไม่มีนะครับ2 6 8แต้มไม่มีนะครับ4 6 0แต้มก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขก็จะเด่นไปที่2คู่นี้ นะครับ มีเลขอยู่5คู่เด่นไปที่2คู่ นะครับเนาะเด่นไปที่2คู่06และ16เอานะครับ เพื่อนๆก็จะบอกเด้อว่า6กับ9ตัวเดียวกัน <laughs> เอา เขียนเงาไว้ด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันมาสั่นเพื่อนๆว่าเอาตัวเดียวกันกับตัวเดียวกัน นะครับ เอา6กับ9มันตัวเดียวกันมาสั่นว่า เจ้าจะลืมได้มาสั่นว่า6กับ9มันตัวเดียวกันมาสั่นว่าเห็นบองวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาให้ไปที่39นะครับเนาะให้ไปที่3993นะครับ เลขออกไปที่36มันตัวเดียวกันจริงๆนะครับเนาะสั่งว่านะครับ สำหรับในเลขตัวที่เฮาจับออกมานี่นะครับเนาะสำหรับเลขหลังนะครับ สำหรับในชุดนี้เนาะนะครับมันก็เป็นตัวเดียวกันอีหลีแหละนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับมันก็ จาก6จาก9มาเป็น6เอาบานที่นี่งวดนี้จาก6ก็จะเป็น9ซะนะครับ เนาะเอาอันนี้ก็เป็นตัวที่เฮา อันบ่ได้ <laughs> นะครับเนาะอันนี้เขาก็เรียกว่าตลกก็คือดอกนี่ตลกเพราะว่ามันได้ตามนี้มันก็ได้ตามนี้นะครับเนาะมันจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไม่ได้นะครับเนาะจาก6เปลี่ยนเป็น9ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการแผงๆก็คือดอกนี่ <laughs> นะครับเนาะเอานี่นะครับเนาะเขาก็เขียนไว้เป็นอนุสรณ์นี่สิละเพราะว่าตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันแต่ว่าตัวที่เด่นก็06และ16นะครับ2คู่นี้เท่านั้นนะครับเนาะก็คือเลข เด่นล่างนะครับเนาะคู่เด่นล่างฟันธงนะครับวิ่ง6นะครับเนาะวิ่ง6แล้วก็สิไปวิ่ง9อีกมันก็สิบ่ได้หรอกนะครับเนาะนะครับ6กับ6ไปเลย9กับ9ไปเลยล่ะเอานะครับ นี่นะครับเนาะนะครับออกมาเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าคันมันเป็นตัวเดียวกันมันก็สิมัน ตัวเดียวกันมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะครับ เนาะแต่ว่าตัวกิ่งตัวนี้เด้อนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวกิ่งตัวกิ่งคือ0616นะครับตัวร่องก็จะเป็น8626แล้วก็46นะครับสำหรับเลขขุดชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด5 6 7โอ้หลายเลย7คู่ <laughs> 7คู่นะครับเพราะว่า2คู่นี้เด่นเลยเข้าแต้ม6และแต้ม7นะครับ แต้ม6และแต้ม7งวดที่ผ่านมาก็เข้าแต้มเลยแต้มเข้านะครับเนาะแต้ม6และแต้ม7 2คู่นี้นะครับแต้ม9ก็มีนะครับแต่บ่มีแต้ม0นะครับก็จะเป็น09นี่แหละนะครับ เอาตัวนี้นะครับ 06กับ09ก็เข้าแต้มเอาเข้าแต้มทั้งสองอันบัดนี้09ก็เข้าแต้มนะครับนะ09นะครับ09เข้า9แต้มนะครับเนาะเอาว่ากันไปโลดบานเนี่ยมุนเอเล่จังยังเป็นหยังบานเย้ยวางไก่เตะไหมไม่ใหญ่เอาว่ากันไปตามเรื่องตามเล่านั่นแหละนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับเลขล่างของเขามีซ้ำนี่เด้อมีซ้ำนี่ล่ะ นะครับผม มันเพื่อนนำไปที่ตัวนี้เลยนะครับสองคู่นี้ สองคู่นะครับตรงไปเลยเพราะว่าตัวนี้มันมาหลักหน่วยเด้ หน่วยนะครับชนแล้วมาเลยนะครับเนาะหน่วยตัวนี้6นะครับงวดที่ผ่านมาได้1 1กับมาเสยนะครับเนาะได้1ชน1 1มาชน6นี่สวยนะสวยเลขสวยนะครับ6เนี่ยคู่กับตัวไหนก็ได้เลข6นะครับ คู่กับตัวไหนคือเบิดเลข6นะครับบ่ว่าสิเป็น0เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9เลข6นี่คู่กับตัวไหนก็คือนะครับนะก็คือนะครับนี่ครับเนาะนะครับผมเอานะครับเมื่อนี้ก็31ได้นะครับเมื่ออื่นก็สิเป็นวันที่1สิงหาคมนะครับเนาะเป็นมื้อประกาศผลสลากรางวัลเอาก็สิรุ่นไปแต่ว่าเมื่อแรกนี่ก็รุ่นเล่าได้เมื่อแรกนี่เล่านะครับเนาะเล่ารุ่นไปนะครับสำหรับเล่านะครับเนาะในเมื่อแรกนี่ก็เน้นนะให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้เด้อนะครับเนาะเน้นให้ไปที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะให้เน้นนะตัวเน้นนะครับเนาะให้ไปที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะเล่านะครับเนาะแรงนะครับเก้าคู่นี่นะครับเก้าคู่ฝั่งนี้นะเก้าคู่ฝั่งนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเก้าคู่นะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เก้าคู่เน้นไปที่เก้าคู่นี่นะครับเนาะอันนี้ไม่เอาก็ได้นะครับไม่เอาก็ได้นะครับตัวนี้เนาะนะครับนะว่าเป็นอย่างนะครับเนาะเฮาจับแต้มเป็นหลักนะครับเนาะเอาตัวนี้เป็นหลักเอา step เก่าของเฮานะครับนี่นะครับ step เก่าของเราเลยนี่คือตัวนี้นะครับเนาะอันนี้แต้มอันนี้เลขเด่นนะครับจับคู่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้อันนี้หลักสิบหลักหน่วยนะครับ แต่ว่าคันเซส ฟันธงนะครับตามเลขที่ตามทางเส้นทางที่เดินของเลขตัวนี้จะเป็นล่าง ตัวนี้จะเป็นบนนะครับตัวนี้จะเป็นล่างตัวนี้จะเป็นบน นะครับอันนี้ล่างอันนี้บนนะครับเนาะนะครับจะเป็นล่างจะเป็นบนฝั่งนี้จะเป็นบนนะครับ ตัวนี้ตัว12คู่นี้จะเป็นบนนะครับตัวนี้นะครับมันชอบมาเลขบน ในสูตรที่3กับสูตรที่4เนี่ยมันชอบมาเลขบนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลขบนนะครับตัวนี้เนาะนะครับเป็นเลขบนนะครับตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นล่างนะครับเนาะถ้าเป็นแยกแต่ว่าเขาจับตัวนี้เก้าคู่นี่เป็นบนล่างนะครับบนล่างเก้าคู่นะครับเพื่อนเนาะเอานี่วิ่งนะครับสำหรับขาวิ่งไปที่ศูนย์ ไม่ศูนย์ดูศูนย์ดีศูนย์ดับเอาให้มันมาโลดนะครับให้มันมาโลดให้มันมาดูดูโลดนะครับมันมาดูดูอะไรแห่งมักนะครับเนาะนะครับนี่นะครับมาเด่นศูนย์วิ่งศูนย์นะครับสำหรับขาวิ่งนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงสำนี้เอาส่งเดี๋ยวมิใช่ไปพร้อมกันประสบความทุกคนสำหรับเลขกลางของเฮานะครับเนาะเฮากะให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับเอาชู่สองคู่ชุดเด่นนะครับสองคู่เด่นนะครับวิ่ง6นะครับคู่เด่น0616ครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนี้นั่นเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ